สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะหญิงไทยในสวีเดน สุขใจไล่ชมนกค่ะ เวลาขณะนี้ก็สี่โมงเย็นกับสิบแปดนาทีนะคะ อ้ายสวัสดี หนึ่งท่านนะคะ เริ่มเย็นแล้วนะคะ นกยังมีให้เห็นอยู่นะคะ สุขใจไลฟ์ชมนกค่ะ สุขมากๆ ก็ตั้งโทรศัพท์โอ้ อุ้ย ท่านกุ๊กใส่ของเรานะคะ สวัสดียินดีต้อนรับนะคะ ท่านที่สอง สุขใจไลฟ์ชมนกค่ะ ท่านกุ๊กใส่ของเรานะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับสามท่านแรกนะคะ ปกติเย็นขนาดนี้แล้วนกจะไม่ไปนอนแล้วนะคะ มาเป็นกำลังใจให้เจ้าบ้านเนาะ ขอบพระคุณนะคะ สิบเอ็ดท่าน อ๋อ หัวใจรัวๆ ขอบพระคุณค่ะ แป๊บนึงนะคะ ท่านกุ๊กใส่ของเรานะคะ อ่า สวัสดียินดี สิบหกท่านนะคะ ขอบคุณไลฟ์แรก ขอบคุณ สิบหก ท่านนะคะ ที่เข้ามาสุขใจไลฟ์ชมนกด้วยกันค่ะ อ่า ยี่สิบสอง ท่าน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สุขใจไลฟ์ชมนกค่ะ อ่า หัวใจรัวๆ ขอบ อ๋อฮะ Hello. Welcome. Thank you. What is happening? ไม่เข้าใจนะคะ ถามอะไรไม่ทราบ I don't understand what you mean. Oh, oh, I am sorry. What are you doing and the lie? Yeah, I I wait. I waiting for the bird. Looking, looking. But today is too late now because time enough. They are going to sleeping. I think so. <laughs> Wait little bit. I think they some the bird coming soon. Many elephant and the bird are here. <laughs> ว่าไปนะคะ ว่าหาเอาเนาะถูกผิดก็ขออภัยนะคะ อ่ามาแล้วค่ะ ใครเอ่ย อ่าฮะ เอลฮีโอ้โห มีแต่ ซอไฮ ไฮไฮ Welcome โอ้ นกก็ไม่มาขายหน้าเลย จะลงดีไหมเนี่ย ชื่อแต่ละท่านก็เรียกยากนะคะ โอ้ we can looking for this one. I I I make it. <laughs> สุขใจไลฟ์ชมนกก็ชมรังนกไปก่อนนะคะ นกไม่รู้ไปไหนหมด เวลามันเยอะแล้วนะคะ เวลามันเยอะแล้ว สี่โมงจะครึ่งแล้วนะคะ อืม เมื่อกี้นี่ยังเยอะอยู่เลยนะคะ ห้านาทีแรกเนาะ Before have a lot of uh, the bird, but now they are go away. They are fly away. I don't know. Maybe sleep there inside. <coughs> โอ้ เออซูมมาใกล้ โอ้โห ตกใจหน้าตัวเอง อืม ขอโทษนะคะ สงสัยต้องขอลงไลฟ์แล้วล่ะเนาะ นกเงียบหลายนาทีไม่ดีนะคะ ต้องขอโทษขออภัย Thank you everybody นะ For today I too I stop live now because have not the bird. No good. โอ้โห ให้นกหน้าแตกเลยนะคะ อากาศก็ลบสององศานะคะ ข้างนอก นกเงียบมากๆนะคะวันนี้ โอเคนะคะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ <laughs> บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ